ไมต้าสอง เซฟตี้สองตัว นั่งตอนสอง ขี่ไปทางไมต้าสองตัว
They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.
จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อันโยสวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการอ่า peek ยิงนะครับว่า peek ยิงเนี่ย อ่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะครับ แล้วก็สอน peek ไวๆเนาะซึ่งอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลายๆคนเขา peek กันยังไงนะครับโอเค อ่าเข้ามาดูก่อนนะครับว่าอ่าการ peek หรือว่าการซูม scope แบบอ่าเวลาสู้กับศัตรูระยะใกล้อย่างเงี้ยเช่นเรามีที่กำบังใช่ไหมเออ เรามีที่กำบังแล้วเรารอเขามาแล้วเออแล้วก็แบบยิงเขาอย่างเงี้ย แต่บางครั้งยิงไม่โดนหรือว่าอ่า ยิงพลาดอ่า จะพามาดูวิธีฝึกนะครับ ก็คือ ตอนแรกอ่ะเราจะไปเกิดอยู่ตรงนู้นนะครับ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งมาข้างบนเนี่ย มันจะมีตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มีโหมดว้าวที่ผมเคยแนะนำไปค่อนข้างที่จะเยอะนะว่า อ่า อันไหนสอนอันนี้อันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากเล่นโหมดว้าวเนี่ยมาเล่นโหมดฝึกซ้อมธรรมดาเนี่ยแหละครับ โอเค แล้วเราจะทำอะไรต่อครับพี่ อย่างแรกก็คือเราต้องฝึกนิ้วนะครับ ฝึกนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยให้มันแบบไวๆนะครับ ซึ่งประสาทสัมผัสมันต้องดีนะ แต่ถ้าใครเล่นห้านิ้วอ่ะก็จะโอเคหน่อย แต่ว่าซึ่งผมเป็นคนที่มือยาวมากนะครับ นิ้ว เออ ไม่ใช่มือ นั่นแหละ เออ เป็นคนที่นิ้วยาวนะครับ อ่า เห็นไหม แค่ผมวางเงี้ย มันก็กินแทบจะหมดจอแล้วครับ ถ้าผมวางอีกห้านิ้วเนี่ย ผมจะมองไม่เห็นคนเลยนะ โอเค โอเค มาดูกันว่าสี่นิ้วเนี่ย ถ้าปุ่มแบบนี้จะเล่นยังไง ซึ่งผมแนะนำก่อนนะครับว่า อ่า ปุ่มของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งการพีคยิงหรือว่าอะไรเนี่ย ซึ่งมันจะแตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่าปุ่มอะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่า ถ้าเกิดว่าปุ่มขวาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ยากที่จะพีคแบบผมได้ละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะพีคยังไง
I need a weapon.
โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะ ก็ อ่า ปกติผมเล่นทั้งใน iPad แล้วก็มือถือนะครับ ปุ่มมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่า อ่า ผมยังไม่ค่อยชินกับนิ้วตัวเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าความใหญ่กับความเล็กมันต่างกัน ใช่ เพราะว่าตอน stream ผมสังเกตว่าผมจะไลฟ์ iPad เพราะว่า อ่า ไม่มี อ่า ไม่มีงบนะครับ ซื้ออะแดปเตอร์เนาะ ซึ่ง อะแดปเตอร์แพงๆนะครับ โอเค ใครที่สนใจอยากสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ได้นะครับ ขอบคุณครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำไงต่อ โอเค ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาตรงนี้ใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บ โอเค เดี๋ยวจะมาดูสอนก่อนนะครับ ว่าพีคซ้ายกับพีคขวามันต่างกันยังไง โอเค ถ้าเป็นกล่องอ่ะ เป็นกล่องแบบ แต่ถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ย ผมแนะนำพีคอย่างนี้ก็พอแล้วครับ เอียงซ้าย ซูม เอียงซ้าย ซูม ผมจะเป็นคนที่ใช้ปุ่มแตะนะครับ ต้องแตะค้างนะ ถ้าเอานิ้วปล่อยออกก็คือ เห็นไหม มันจะปล่อยออก โอเค ซึ่งเวลาเราจะยิงคนนะครับ เราต้องซูมปุ๊บปล่อยอย่างนี้ เห็นไหม เอียงซ้ายเอียงขวา เอยเอียงซ้ายแล้วก็ซูมพร้อมกัน โอเค ซ้ายขวาซูม เห็นไหม ซ้ายขวาซูมปุ๊บ อ่า หรือว่าจะเป็นซ้ายขวาหลบ หลบก่อน อ่า ซ้ายขวายิง แล้วก็ถอยอย่างนี้ครับ ปัดขวาถอย โอเค ดูนะ ดูใหม่นะ โอเค ประมาณเนี้ย ก็คือ เราจะกดนั่งก่อน นั่งปุ๊บใช่ไหม เอียงซ้ายซูม ยิง เราปล่อยสองนิ้วกลับมา แล้วเราก็ขยับมาด้านขวา เราเอานิ้วโป้ง เอ่อ นิ้วโป้งเนี่ย แตะตรงที่นั่งอีกครั้ง มันก็จะยืน แล้วเราก็ซูม แล้วเราก็ยิง ตามนี้เลย อ่า เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดู เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้เลย แต่ว่า <laughs> นิ้วผมมันค่อนข้างจะนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ซึ่งพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ ทำเหมือนกันเลย ก็คือนั่ง นั่งก่อน เอียงขวาซูม ยิง ปล่อย กดกระโดด หรือกดนั่งก็ได้แล้วแต่ แต่ผมว่ากดนั่งน่าจะโอเคกว่ากดกระโดดนะครับ โอเค ต่อไปก็คือเราเนี่ยพยายามที่จะคุมเป้าตรงกลาง เห็นไหมครับ เป้าตรงกลางเนี่ยมีความสำคัญยังไง คือเวลาเรายิงคนใช่ไหม เราต้องแบบ อ่า คอนแทคคนไว้อยู่แล้วครับ ว่าเราจะยิงตรงนี้ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเดินมา โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง อ่า ถ้าเอียงขวาเห็นไหมทุกคน เป้ามันจะออกขวานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอียงไจโรมาซ้ายนิดนึง เห็นไหม อันนี้คือสิ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เวลาเราพลิกขวาเนี่ย เราวางเป้าตรงตัวก็จริง แต่ถ้าเราเอียงไปปุ๊บ คือมันจะเอียงขวาไปให้เราอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเอียงตัว โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอียงขวา เอ่อ เราก็วางเป้าตรงด้านซ้ายครับ แล้วเราเอียงขวา มันก็จะตรงพอดี เห็นไหมทุกคน เอาวางด้านซ้ายเห็นปะ ปุ๊บ เนี่ยมันก็จะตรงพอดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณวางเป้าตรงเงี้ยปุ๊บ เห็นไหมตรงนี้ พอคุณยิงขวาปุ๊บเนี่ยเป้ามันจะออกมาข้างนอกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะพลิกยิงนะครับ เราควร อ่าวางเป้าไว้ด้านซ้ายก่อน แล้วเราค่อยพลิกยิงอย่างนี้ อ่าฮะ เห็นไหมวางเป้าซ้ายปุ๊บเอียงคอปุ๊บ เห็นไหมซูมมันจะตรงพอดีครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆ โอเค มันก็จะมีข้างหน้าตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงมุมตรงนี้ โอเค ซึ่งถามว่าทำไมมาตรงนี้ใช่ไหม อ่า ตรงนี้จะเป็นกล่องที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า เวลาเราจะยิงใช่ไหม เราดูระดับหัวเรานะครับ ซึ่งหัวเราจะโผล่นิดนึง คือบางคนอาจจะเห็นว่า อ่า บางคนที่เขาเล่นกล่องเนี่ย เขาจะเอียงหัวไว้เพื่ออะไร เพื่อหลบกระสุนนะครับ ไม่งั้นหัวเราเนี่ยมันจะเลยกับกล่องนะ เห็นไหม ถ้าหัวเราโผล่เนี่ยพอดีอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่หมวกอ่ะ ก็คือมันเห็นแน่นอนนะครับ เอียงรออย่างนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็กดกระโดดยิง ประมาณนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนิ้วผมนะ เดี๋ยวดูนิ้วผมนะครับ โอเค พยายามคอนแทคเป้าอย่างเงี้ย ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปจนแบบ โอเค มันแบบเริ่มชินละ เริ่มจับปุ่ม โอเค เห็นไหมผมยังมีแบบยิงเอียงซ้ายเอียงอันนี้บ้าง เพราะว่าผมยังไม่ค่อยชินกับปุ่ม ก็ทำอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ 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 จนแบบเข้ามือ โอเค ซึ่งผมจะมาบอกนะครับ เวลาที่เราสู้ระยะใกล้เนาะ อันนี้เป็นพีคแบบระยะกลางหน่อยๆครับ ซึ่งก็จะได้ใช้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้แบบเจอระยะใกล้แล้วเนี่ย ถ้าเข้ามาด้านขวาอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าด้านขวาเนี่ยคือมุมที่เราถนัดที่สุด เพราะว่าตัวละครเราเนี่ยจะเห็นด้านขวามาก่อน ซึ่งพยายามนะครับ เวลาถ้าศัตรูเนี่ยเข้ามาชาร์จเราใช่ไหม มาชาร์จเราปุ๊บ โอเค เขาอาจจะเดินมาด้านซ้าย เออ ซึ่งด้านซ้ายเราจะทำยังไง ด้านซ้ายเราก็จะวิ่งหลบมาด้านนี้ แล้วเราก็จะเอียงซ้ายรอยิงอย่างนี้นะครับ อ่า ถามว่าไอ้ที่ปุ่มด้านบนซ้ายเนี่ยมันคืออะไรครับ จาน มันคือปุ่มเล็งผ่านไหล่ครับ ซึ่งผมมีคลิปแนะนำไปแล้วสอนวิธีเปิดเนาะ ซึ่งปุ่มเนี้ยมันจะทำให้กระสุนมันค่อนข้างที่จะดูดนะครับ เดี๋ยวดูนะ อ่า อันนี้คือผมไม่ได้กด อ่า เล็งผ่านสุดเล็งนะ เป้ามันจะกลางมากเห็นไหมทุกคน เห็นไหม มันจะขยายขึ้นเรื่อยๆ เออ แต่ว่าถ้าผมปรับ ปรับเล็งผ่านสุดเล็งปุ๊บ อ่า เห็นไหมเป้ามันจะดีดแบบ ดีดเล็กลง อ่า ซึ่งมันจะทำให้กระสุนเกาะกลุ่มขึ้น ซึ่งเวลาเราโดนชาร์จด้านซ้ายเนี่ยครับ ถ้าเกิดเขาวิ่งมาใช่ไหม เราก็แค่ซูมรอ โอเค เนี่ย ถ้าเกิดเขาดันมาเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ยิง ยิงดักไว้เลยครับ ยิงดักไปเลย แล้วเราก็วิ่งกลับ วิ่งกลับ วิ่งกลับ โอเค แล้วก็หามุมใหม่ อย่างนี้เป็นต้นอ่าแต่ถ้าวิ่งขวาไม่มีอะไรยากหรอกครับ วิ่งขวาเราสามารถทำอะไรได้บ้าง คือมุมนี้เป็นมุมที่เราถนัดที่สุด แล้วซึ่งถ้าเอียงขวาอย่างเงี้ยรอเลยก็ได้ครับ เอียงแบบอย่างเงี้ยยิงรอเลยก็ได้ หรือว่าจะ หรือว่าจะถอยมานิดนึงถอยมานิดนึงปุ๊บ หรือว่าแกล้งถอย แกล้งถอยมาแล้วก็ยิง ยิงดักอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ มันได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งแล้วแต่วิธีการสร้างสรรค์เกมของเรา ซึ่ง ผมแนะนำนะ เวลาสู้ระยะใกล้เนี่ย ถ้าจะพีคแบบยิงอย่างเงี้ย เออ ผมว่าผมแนะนำว่า มันก็โอเคนะครับ มันจะให้เป้าเกาะกลุ่มด้วย แต่ว่าผมแนะนำว่าให้พีคยิงปุ๊บ หลบเลย ก็คือ ตอด หลบ ตอด แล้วก็หลบ หลบ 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 พอเขาวิ่งมาดัน ก็ยิง ยิงผ่านเล็ง ยิงรอไว้เลยนะครับ ยิงรอไว้เลย ใช่ ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับ ให้กระโดดออกไปอย่างนี้ บึ๊บ อย่างเงี้ย <laughs> ไปกระโดดวืบใส่ด้านฝั่งซ้ายอ่ะ ซึ่งมันจะทำให้คุณแบบโคตรเสียเปรียบเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปืนแรงอ่ะ เออ ก็ดีอยู่ แต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นหน่อยเขาก็เอาอยู่เลยนะครับ แบบแค่เขาเอียงอ่ะ เขาก็หลบ เอียงหลบ เอียงหลบ โอเค พีคยิงก็จะไม่มีอะไรมากครับ พีคยิงเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบวางเป้าให้แม่นพอ ใช่ ถ้าวางเป้าไม่แม่นก็คือเราตายครับ แค่นั้น โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าพีคด้านเนี่ยมันมันไม่ค่อยโอเคนะพีคด้านซ้ายครับ ซึ่งมันจะแย่กว่าด้านขวาอยู่แล้ว ซึ่งพีคขวาจะดีสุด แต่ว่านั่นแหละครับ บางครั้งเราพีคซ้ายก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าศัตรูเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าเราจะพีคขวาเนี่ยเราพีคซ้ายมานิดนึง แล้วเราก็กลับไปยิงอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะดีกว่านะครับที่เรามารอเล็งขวา เพราะว่าถ้าศัตรูเห็นเราใช่ไหม เขารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องพีคขวาแน่นอน เพราะว่ามุมขวามันเป็นมุมที่เราได้เปรียบ เวลาเข้ามาเขาก็เล็งรอเลยสิ เนี่ยเห็นไหม เราต้องคิดหลายๆอย่างนะครับ เวลาเราจะแบบเข้าไปตีเขา ใช่ เขาอาจจะปาระเบิดก็ได้ หรือว่าเขาจะทำยังไงก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ตอนนั้นนะครับ แต่ว่าจำไว้ก่อนว่าพีคยิงเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงบ้าน หรือว่าอยู่ที่มันมีกำแพงอย่างเงี้ย อยู่ที่มีกำแพงสามารถพีคยิงได้ ยิงหลบ ยิงหลบ โอเค ผมแนะนำว่าให้ทำได้นะครับ เอียงขวายิง เอียงขวา เพราะตอนที่คุณอันนี้เท่านั้นนะ เฉพาะที่คุณปรับโหมดซูมแบบอันนี้เท่านั้นนะ โหมดซูมแบบกดค้างนะครับ จำไว้นะ
I need a weapon.
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยอย่างเงี้ย มันก็จะปล่อยให้เลย ผมบอกแล้วว่าผมเคยแนะนำแล้วนะครับว่าทำไมโหมดซูมแตะถึงไม่โอเค เพราะว่าถ้าคุณแตะไปแล้วใช่ไหม เนี่ย ผมยิงอย่างเงี้ย แล้วผมต้องมาแตะอีกรอบอย่างเงี้ย มันเสียจังหวะนะครับบางครั้ง อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเวลาถ้ามันทำเอียงแบบเนี้ย เห็นไหม อ่ะเนี่ยผมต้องมากดซูมปล่อยซูมปล่อยอีกรอบ ซึ่งผมแนะนำนะครับ ปรับกดค้างไปเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยปล่อยมือออกเห็นไหมเป้ามันก็จะออกให้เลย แบบนี้มันจะไวกว่านะครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณ quick quick scope ได้ไวขึ้น ฝึกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เวลา จะ peek ยิงหลังกำแพงเนี่ย ผมแนะนำอย่าไปอยู่ใกล้กำแพงเกินนะครับ ไม่งั้นมันจะมีนะ มันจะมีรูปบล็อกปืนเห็นไหมแล้วปืนเนี่ยมันก็จะยิงไปที่กำแพงแบบโคตรเยอะเลย ผมผมแนะนำให้ถอยมานิดนึง โอเค กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราซูมเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าตอนซูม ที พี พี เนี่ย อ่ากำแพงมันจะบังเรานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเปิด เอฟ พี พี เห็นไหมมันจะโล่งเลยดู เห็นปะมันจะคนละ feel กันเลยนะครับ ดูดูดู โอเค ก็อย่างที่ผมเคยบอกครับว่า เอฟ พี พี แบบดีมาก ลองไปฝึกยิง เอฟ พี พี ได้ครับ ยิงแบบยิงเป้า โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบวิธี peek ยิงนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรสอนต่อก็พิมพ์กันมาได้เลย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you ครับ